ไอ้ปั๊ม
ดูจากจังหวะการใช้มือนะครับ
ตำเก่งไปนี่เหรอ
อย่างนี้เลยครับ
ตำแซ่บอยู่ด้วยครับบ่แม่นว่าแต่ตำเครื่องนะตำคนกับแซ่บคือกัน
อ่า
มันบ่แซ่บผมสิไปปล่อยเต่าดอกแล้วเต่าไปจับ
บ่หวานเกินไปบ่นัวเกินไปบ่จางเกินไป
บ่กินดีกว่า
บ่เป็นตาสิแตกเลย
นั่นมึงบ่กินไข่ยามาเลย
แต่ว่ามื้อนั้นกินเด้อ
ต้องมากินอยู่นี่ซันเด้อไก่เยอะมามากินอยู่นี่จังสิกล้ากิน
ว่า
มันเหม็นเนี่ยไข่เยี่ยวหมา
เออกูฮู้อยู่กูเบิ่งแล้วยังไงกับ
มันบ่เมา
มากันหาโลด
สวัสดีครับ
อันบ่เห็นอะไรก็ถาม
มาพบพ้อกันกับชายหล่า Channel ครับมื้อนี้มากับเซียนก้องเซียนปั๊มมื้อนี้บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปหาลักไปได้อยู่ตลาดครับ
เจ้าของหน้าเขาอยู่
นี่ เจ้าของนาอยู่ ผมต้มครับ
อะไรบ้างเนี่ยพริก
ผมต้มไก่ใส่สมุนไพรแบบ หอมๆครับ
นี่ครับมื้อนี้เรามีสองเมนูครับผม ต้มไก่ครับ ขัวไก่ด้วยเนาะ
ว่าไง
เต่ามันมีแปดขา
แม่นบ่อย เคยเห็นกับหัวแล้วครับ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินครับเซียนก้อง
เชฟ เชฟปั๊ม
บ่รู้
กินได้ก็กิน
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ซ่าเมียนเนาะ
กินได้ก็กิน
เฮ็ดหยังกินนี่เซียนปั๊ม
ไม่ได้ว่านแฮว
กินได้ก็กิน กินไปก็ที่หมา
ไม่ได้ว่านครับเมื่อนี้ เมื่อนี้เซียนกล่องค่าเฮ็ดงานครับผมรับ
บ่
โอ
จอบพิเศษครับ
ต้อง
้ยมัน
นี่ก็ได้เบิ่งกูสิว่า
ช่วยกันเลยมันยังแหลกไงมึงบ่เข้าใจกู เห็นบ่มันตีกันตายยังซี่ล่ะ
ไม่ได้ว่านแฮวเนาะครับมีเมนูก็คือ
ตำเก่งเลยสิบอกให้
ต้มไก่ครับ
ตำเก่งนะครับ
ทีมงานนี่บ่ว่าแต่ซอยเก่งต่ำก็เก่งครับ
มันจะขวามือนะใส่บ่อย
ไอ้ปั๊ม
ดูจากจังหวะการใช้มือนะครับ
ตำเก่งปานนี้เหรอ
อย่างนี้เลยครับ
มันเสียงดังเลยวะ
ไม่ได้ตำแต่บอกพริกเก่งนะครับเนี่ยเพื่อนกับตำเก่งสำหรับเป้าปั๊ม
ตำนาตำหลัง <laughs> น้ำหากับพ่อ
นี่ใส่ยังไปแล้ว
ส่วนผสมหลักของเมนูนี่อีหยังแน่ครับเชฟ
อย่างแรกก็ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่หอมแดง แต่ว่าใส่ใจแล้วเขาไม่เห็นค่า
ใส่คุมตาเอาซะบ่วะ
จะเว้นข้าผมจะไปเบิ่งก่อนข้าวอยู่หลังบ้านข่อยอยู่บ่ ปิดพยาบาลเบิดครับเวลาไกลพยาบาลมาแทน มืออื่นจังว่าความกัน
ไปจอบมึงแล้ว เป็ดบอยู่
เป็ดบ่อยู่
แหน่หลายเชฟแต่วันนี้ ได้กินง่ายบ่รอบนี้
เจ้าภาพครับผมไอเฟนครับผมเจ้าภาพ
เจ้าภาพได้ใกล้ตาตัวนี้
งานบุญ งานบุญ
เจ้าภาพที่
งานบุญบ้านบุญบ้านมื้อนี้บุญบ้าน
มึงใส่ยังไปแล้ว
เจ้าภาพที่ครับผมเนี่ยครับเจ้าภาพเจ้าของงานมันเกิดย้อนหลังครับ
ครับ
พริก
ตะไคร้
ซาบซึ้งใจครับน้องๆมากินงานวันเกิดครับ
หอมแดง กระเทียม
นะครับเป็ดพยาบาลเบิดเวลาไก่พยาบาลมา
อ๋อครับวันนี้เรามาพบกับเชฟก้องแล้วก็เชฟปั้มนะครับวันนี้
เปลี่ยนหมด เอาหลุดหลุด
เขาจะเสนอเมนูตำตำตำครับจะเอาไก่มาผัดครับ
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
หรือเรียกอีกอย่างว่าคั่วไก่
อืม
มาไกลพยาบาลมามาเห็นอยู่บ้านผู้ซอยเด็ก
เอาเสร็จแล้วแม่
ผู้ซอยครับเวลาไก่พยาบาลมาเฮ็ดบ้านผู้ซอยก็เป็นอย่างครับ
เราปะนะ ต้มหอย
กระทะนี่คือกระทะเชฟนะครับ นี่วิธีการวิธีการทำ ของเชฟนะครับเราต้องใส่ถุงมือหน่อย มันจะได้
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เอ่อ
เชฟเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างนะ
กำลังทำกับข้าว
คั่วไก่ป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอาละครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาค่อยดูนะว่าเมนูมันจะออกมาเป็นอะไรครับผงชูรสนะครับอันนี้ผงชูรส
เจ็ดหรอ
ใบมะกรูดอยู่ใส่ไว้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ห่วยจักเร็ว
บ่พ่อบ่พ่อ
เอาหวานใส่นุ่มแซ่บนี่
เนี่ย
ไอ้ป่านต้มยำ
ใส่ซอสเข้าไปครับ
ไม่คือซุกไว้แบบนี้ มันจะมาเปื่อยป่ะนี่
ใส่ซอสช้อนที่สองครับ
เออเอาที่เนี่ย เออไปห่อเดี๋ยวยก
เชฟเขากำลังปรุงแบบประณีตครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ
ต้มไก่กับ เนี่ย
<laughs> นี่ครับนี่ลีลาของลีลาของเชฟครับ มันจะนัวจากนิ้วนิ้วกลางไปฮอดศอกนะครับ ตามด้วยรสดีครับ แซ่บบ่แซ่บกับซีอิ๊วน้ำเชฟก้องเลยนะครับ หายังครับ เครื่องปรุงเขาเอาสลายซะเหลือเกินครับเต็มโต๊ะอยู่ฮะ <laughs> เลือก
หาก็บ่เห็น
เลือกใส่บ่ถือครับ ใส่น้ำมันพืชบ่
ครับ
บ่ เชฟบอกต้องใส่น้ำกระเทียมดองด้วยครับ พอยัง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 
พอ
ใกล้จะเป็นต้มแล้ว ว่าอย่างไรครับซาดาตั้มเฮาตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ซอยซาบ่
บ่ว่าแต่ซอยเก่งครับบ่บ่ว่าแต่ซอยใบมะกรูดเก่งครับซอยคนก็เก่งคือกัน
นี่ครับใบมะกรูดครับ
เตรียมหน้าด่างอยู่
เอาละครับ หมดเวลาซาปนกิจ เอาแล้ว โชว์ดีลาการผัดแล้ว ผัดแบบเชฟลง โยนกระทะ
ลาย
โอ้ยมัน
เอาละครับ หน้าตาเมนูนี่ออกมาแล้วครับ เชฟคิดได้ยังว่า ซื้อเมนูอย่าง เมนูนี้ซื้ออย่างเชฟ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนเดิมครับ เมนูนี้ชื่อว่าไม่รู้อ่ะไม่ไม่รู้ก็ไม่รู้ครับ สาระตั้ม รีวิวหน่อยครับ
ครับผม เบิ่งจากหน้าตาแล้วก็
ตั้งชื่อนะเชฟว่าซื้อบ่รู้
มันบ่แม่นขัวไก่ผมคิดว่ามันคือจังน้ำไตตอนนี่แหละ
มันมาแสบผมสิไปปล่อยเต่าดอกแล้วเต่าไปจับ
บ่หวานเกินไปบ่นัวเกินไปบ่จางเกินไป
โอ้แนะนำช่วยอะไรแนะนำ
บ่กินดีกว่า
บ่เป็นตาสิแตกเลยเลย
คนที่สองครับ
บ่ต้องเฮ็ดยากแล้วน้ำเต็มตอนเทื่อน่ะ
อะไรหก
เฮ็ดคือยังสั่งเลย
สกปรกสิบผมว่าเอาไปสาดทิมดีกว่า
เดี๋ยวหาใหม่เด้อ
มันคืออีหลีเลยเจ้าเบิ่งดูนี่เจ้าว่าน้ำแต่ตอนเหมา
เอาเป็นซาทีมดีกว่า
เบาเหิน
บางหืนบางหืน
เบาเหิน
เบาหืน
ซิมาซิมฝีมือของ เชฟก้องครับ สำหรับผมมีอย่างมากมายครับเบิ่งจากคำเขา
มันเป็นลามมั่วเขียวเลย
โอ้
เจอจะห่างออกเนื้อื
อ ม
โอ้โห
อืมบาด แม่คำนี่
อืมอืม
<laughs> น้ำน้ำ
เอาไปแต่ถ้าใส่
เอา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 ไปทางอื่น
อ๋อ
มาเบิ่งดูเจ้าเจ้ามือซิมเองฮะ อืม เออใช่ใช่
ขอให้ข้ามนะกูยังไม่จำเราเนี่ย
อืม
เจ้าแม่จะเรียก
เป็นอะไร
อันนี้
เอาเดียว
กูยังไม่จำเราเลย
อาหารคนเห็นยังว่าเอานี้นะ
จะข้ามดู
ล่าสุด
อิหยังกับบ่แซ่บซ้ำเราดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
เรามันบ่เคยนอกใจใครดอก กินยามใดก็เมายามนั้น
นี่